โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะ ใหญ่ยังกับราชวังเลยนะ มันเหมือนกับเป็นค่ายทหารอยู่ด้านบน เนี่ยก็จะมี ตำรวจเดินเพ่นพ่านแล้วก็รถตำรวจเยอะนะ เนี่ยหากใครรู้จักก็บอกได้นะคะว่าอะไร สถานที่ท่องเที่ยว <laughs> มาเที่ยวแต่ไม่รู้
Je les ai achetés il y a un moment.
En fait, on a plein de baraques à côté. Tous les frères et sœurs ont acheté.
นักท่องเที่ยวเด็กๆเยอะแยะ ตรงนี้คนคึกคักมากเลยนะจาก ถนนที่เราเดินไม่มีอะไรเลย ว่างคุณลุงก็ดู แผนที่มาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้คนเยอะแต่ว่าเหมือนกับเขาสร้างหรือว่าซ่อมแซมอะไรก็ไม่รู้นะ เราก็จะเดินไปดูค่ะ เดินมาตรงนี้ก็จะเจอเฮ้ยบ้านเมืองก็สวยนะ โอ้ บ้านเมืองก็สวยนะ มันแปลกหูแปลกตานะมันสวย บรรยากาศก็ดีมากเลย ไม่ร้อนนะทุกคนลมมัน เย็น ลมเย็นเย็นสบายสบายอุ้ยสวยสวยสวยค่ะ เออนักท่องเที่ยวก็เยอะ อิตาลีค่ะเป็นเมืองอิตาลีก็จะต้องพูดบ่อยๆค่ะ เมืองอิตาลีโอ้ยนี่เป็นสถานที่อะไรก็ไม่รู้นะ เป็นสถานที่เป็นเมืองเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่รู้จักนะ โอ้เหมือนพิพิธภัณฑ์เลยทุกคน เนี่ยเหมือนพิพิธภัณฑ์เลยอะ โอ้เนี่ย โอ้ยราชวัง ราชวังเก่าแน่ๆเลยนี่เป็นเสานะ อ๋อเขากั้นไม่ให้เข้าไป เออเป็นเมืองเก่าของแตกหัก โอ้สงสัยเขากำลังซ่อม เนี่ยก็ทำใหม่เขาซ่อมค่ะ เนี่ย เสาข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นเสาเก่า แล้วเขาก็จะสร้าง แบบใหม่ขึ้นเห็นแล้วค่ะ เนี่ยเขาจะดูแลอันนี้แบบใหม่นะคะ แบบเก่าเนี่ยก็จะอยู่อันนู้น ลายเดียวกันเลย ลายเดียวกันเลย สงสัยจะสร้างขึ้นใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้โหสถานที่อะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนี่ เนี่ย โห ไม่รู้จักนะถ่ายไป เพราะว่ามันเป็นเมืองเก่ามันดูแปลก มันเหมือนโบราณสถาน เนี่ย มันเหมือนโบราณสถานเลยนะ เนี่ยซากของเก่าวางของเก่า เป็นโบราณสถานแน่ๆเลยเนี่ย ไม่รู้นะ ถามคุณลุงคุณลุงก็ไม่รู้ ไม่มีข้อมูลตรงไหนมันมีอยู่ข้อมูลอะแต่ว่าเราไม่เจอ อุ้ย โบราณสถานแน่ๆเลย เนี่ย เสาเนี่ย คล้ายเสาอโศกเลย <laughs> ดูมันเสาอโศกเลย อันนี้ก็ซ่อมแซมนะ เขาให้ อุ้ย เป็นสถานที่โบราณสถานนี่ เป็นเมืองเก่า มีคนลงไปเดินข้างล่างด้วยนะทุกคน โอ้ยดีจังเลยได้มาที่เนี่ยเนี่ยแต่ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าอะไร แต่ว่ามันตื่นเต้น มันเหมือนโบราณสถานจริงๆอะ ถ้าจะสังเกตดูนะคะว่าอันนี้เขาขุดมาจากใต้ดินนะ มันฝังดินเนี่ย เป็นเมืองใต้ดินหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันทำให้คิดถึงช่วงที่เราไปอินเดีย คือพระพุทธคายาน่ะ เจดีย์พุทธคายาน่ะอยู่ข้างล่างตั้งกี่เมตรก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ก็ลงไปข้างล่างนะ เป็นเมืองเก่า เนี่ย คงจะหลายเมตร สมบัติเก่าเขาเก็บเอาไว้ คุณลุงอ่านข้อมูล เนี่ย มันเป็นโบราณสถาน เขากำลังซ่อมสร้างขึ้นมาใหม่ เนี่ยเห็นไหมคะ เขากำลังซ่อม เพื่อจะสร้างบูรณะเอาไว้ เนี่ยค่ะ นี่เป็นข้อมูลภาษาอังกฤษค่ะ แต่ไม่เป็นอ่านไม่เป็นแกบอกแล้วค่ะแกบอกว่าราชวังเก่า คนก็เดินลงไปข้างล่างไปชมโบราณสถานเป็นวังเก่าค่ะ สถานที่กว้างมากเลยนะ ราชวังทั้งนั้นเลยค่ะแถบเนี้ยค่ะ ไปถึงนู่นเลยค่ะทุกคน นู่นไปถึงนู่นเลยนะ แล้วก็จะมีตึกโอ้โหเดินไปนู่นเลย โอ้น่าสนน่าสน อิตาลีน่าสนมากเลย น่าสนเรื่องราวดูคนเขาก็เดินตามห้องต่างๆ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นห้องนะคะเนี่ยเป็นซอกเป็นซอย แต่ว่าไม่ลงหรอก <laughs> คิดว่าไม่ลง ถ้าลงก็ถ่าย มีแต่รายการถ่ายถ่ายแล้ว หมดแน่เลย หมดที่ ภาพเก็บภาพ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะนี่ ดูใกล้ๆหินใหญ่นึกถึง ปราสาทราชวังที่ไปชมที่อินเดียนะคะ เหมือนกันเลยและเป็นเมืองที่ลงอยู่ข้างล่างนะลึกอ่ะเป็นห้องใต้ดินลึกไปเลย เนี่ยคนเขาจะเดินอยู่ข้างล่างนะคะ ตามซอกตามซอยตื่นเต้นมากชอบมากเลย ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นที่ได้มาเที่ยวมาชม โอ้ราชวัง น่ะโรมเมืองกรุงนะคะเนี่ยเมืองกรุงของอิตาลี เที่ยวเมืองอิตาลีนะก็ทุกคนเนี่ย โอ้บันทึกชีวิต โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ โอ้โห นักท่องเที่ยวมาอิตาลีเยอะนะ มันน่าเที่ยวจริงๆอ่ะเป็นเมืองเก่าที่น่าเที่ยวเมืองกรุง โอ้ต้นไม้เขาก็สวยๆ โอ้ยเดินสุดสายตาเลยเมืองเก่านะคะ เนี่ยโรมอิตาลีนะคะทุกคนตื่นเต้นมากเลย มันเป็นเมืองเก่าโอ้โหเนี่ย เขาสร้างนึกถึงอียิปต์เลยค่ะ ก็สร้างมีแต่หินใหญ่ๆหนักๆเนี่ย เขาสร้างขึ้นมาได้ยังไงสมัยเก่าสมัยก่อน หลายพันปีมั้งเนี่ยไม่รู้นะ คุณลุงบอกอยู่ ไม่รู้นะ ถ่ายไว้ก่อนแล้วก็ไปอ่านประวัติทีหลัง ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย แต่คุณลุงแกบอกว่าสมัยก่อนนั้น ที่ก็สร้างส่วนมากก็จะเป็น พวก นักโทษพวกขี้ข้าหรือว่าทำงานแล้วก็ให้แค่อาหารแล้วก็อยู่ แล้วก็ทำงานต่อ โอ้เนี่ยดูใกล้ๆเลยหินข้างฝา เขาเจาะนะ เจาะเพื่อจะสร้างโอ้ยถาวรมากเลยค่ะ